ย้อนกลับไป สตาฟโค้ชของ Independiente del Valle แทบไม่เชื่อสายตากับตัวเลขที่เห็นในช่วงแรก การฝึกซ้อมปรีซีซั่นเพิ่งเริ่มต้นขึ้น และบรรดาผู้เล่นชุดใหญ่ กลับถูกเด็กอายุ 17 ปี ที่มีสมรรถภาพทางกายสูงจนน่าทึ่ง แซงหน้าเหล่ารุ่นพี่ เขาทลายสถิติข้อมูล GPS ทุกวัน มิเกล อังเคล รามิเรส อดีตผู้จัดการทีม และผู้ที่ให้โอกาสฮินกาปิเอลงประเดิมสนาม ในฐานะนักฟุตบอลอาชีพกล่าวพลางหัวเราะ ทั้งความเร็ว การสปรินต์ อัตราเร่ง การเคลื่อนไหวที่ความเข้มข้นสูง พรสวรรค์ที่มีมาโดยธรรมชาติของอิงกาปิเอทำให้เขาได้เลื่อนชั้นขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ แซงหน้ารุ่นพี่อย่างโมยเซส ไกเซโดของเชลซี หรือวิลเลียน ปาโชเซนเตอร์แบ็กของปารีสแซงต์แชร์กแมง ซึ่งทั้งคู่อยู่ในกลุ่มอายุที่สูงกว่าเขาในอะคาเดมี่ของสโมสรเอกวาดอร์แห่งนี้ เปียโรมีความพร้อมมากกว่า รามิเรสซึ่งก่อนหน้านี้เคยดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการอะคาเดมี่ของสโมสรกล่าว เขามีร่างกายที่น่าทึ่งมาก เหมือนอสูร ดีกว่านักเตะอาชีพทุกคนในทีมชุดใหญ่ และยังมีเทคนิคและเทคนิคที่น่าประทับใจมากอีกด้วย ตอนนี้อิงกาปิเอกำลังแสดงให้เห็นถึงคุณสมบัติที่ผสมผสานแบบเดียวกันนั้น ให้มิเกลอาร์เตต้าและทีมงานของเขาที่อาร์เซนอลได้เห็น หลังจากฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บโคนขาหนีบ หลังย้ายมาจากไบเยอร์เลเวอร์คูเซนทันทีที่ร่างกายของเขาอยู่ในจุดที่ดีที่สุด เขาจะยกระดับของทีมขึ้นมา อาร์เตต้ากล่าว มีสัญญาณบ่งบอกถึงสิ่งนั้นในระหว่างเกมที่เอาชนะสลาเวียปรากที่ผ่านมา ในการลงเป็นตัวจริงเพียงนัดที่ 2 ของฤดูกาล ฮินกาปิเอ กลายเป็นผู้เล่นอาร์เซนอลคนแรกในรอบ 12 ปี ที่มีสถิติชนะการดวล 100%เต็ม จากการดวล 8 ครั้งขึ้นไปในเกมแชมเปี้ยนส์ลีก มันเป็นฟอร์มการเล่นที่ดุดันตามแบบฉบับของเขา มีช่วงหนึ่งในครึ่งแรกฮินกาปิเอถึงกับต้องถูกดึงตัวออกมาจากการเผชิญหน้ากับโทมัสโชรี ของสลาเวียปรากกองหน้าร่างสูง 6 ฟุต 6 ประมาณ 198 เซนติเมตร กองหน้าร่างยักษ์คงคาดหวังปฏิกิริยาที่แตกต่างออกไปจากความพยายามข่มขู่ของเขา แข็งแกร่งมาก มีประสิทธิภาพมาก ดีมาก คือบทสรุปจากอาร์เตต้า อาร์เซนอลยังต้องสร้างความฟิตของเขาต่อไปหลังจากการกลับมาจากอาการบาดเจ็บ แต่การปรากฏตัวในช่วงแรกของอิงกาปิเอก็ถือว่าน่าพอใจ และความแข็งแกร่งในการดวลก็เป็นจุดเด่นของเขา อัตราความสำเร็จโดยรวมในฤดูกาลนี้สูงที่สุดในบรรดาผู้เล่นอาร์เซนอล แม้จะเป็นเพียงกลุ่มตัวอย่างขนาดเล็ก แต่ก็บ่งชี้ถึงสิ่งที่เขาสามารถนำมาสู่ทีมได้ อิงกาปิเอติด1ใน 2 ผู้เล่นที่มีสถิติด้านนี้ดีที่สุดของไบเยอร์เลเวอร์คูเซนในทุกๆ 3 ฤดูกาลที่ผ่านมา อาร์เตต้าขนานนามเขาว่านักรบ และชาบี้อลอนโซ อดีตเจ้านายของเขา ซึ่งเขาเคยคว้าดับเบิลแชมป์อันเลื่องชื่อร่วมกันที่เลเวอร์คูเซนก็ใช้คำเดียวกัน อาร์เตต้าได้ขอคำแนะนำจากเพื่อนเก่าของเขา ก่อนที่จะตัดสินใจเซ็นสัญญานักเตะดาวรุ่งผู้นี้ เขาชื่นชมอิงกาปิเออย่างมาก แน่นอนว่าทีมของอาร์เตต้าเต็มไปด้วยตัวเลือกเกมรับระดับสูง ซึ่งทุกคนก็ต่างมีส่วนช่วยในการเก็บคลีนชีทในช่วงหลัง แต่บรรดาผู้ที่รู้จักอิงกาปิเอดี ต่างก็ไม่สงสัยเลยว่าเขาจะสามารถย่างตำแหน่งมาได้ เขาจะแสดงให้เห็นว่าเขาสามารถแข่งขันกับใครก็ได้ และเขาจะยึดตำแหน่งได้ คุณจะได้เห็น มิเกล รามิเรสกล่าว เลือกแบ็กซ้ายหรือเซนเตอร์แบ็กดี ความสารพัดประโยชน์ของเขาไม่จะช่วยได้ ปัจจุบันอิงกาปิเอมองตัวเองว่าเป็นเซนเตอร์แบ็กเป็นหลัก แต่เขาก็เล่นแบ็กซ้ายได้อย่างสบายๆ และได้แสดงถึงความสามารถในการปรับตัวของเขาที่อาร์เซนอลแล้ว เขาถูกส่งลงไปเล่นเป็นฝั่งซ้ายของแผงหลัง 3 คนในช่วงท้ายเกมที่ชนะคริสตัลพาเลส 1-0 เมื่อเดือนที่แล้ว จากนั้นก็ได้ออกสไตล์เป็นเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้าย ในระบบกองหลัง 4 คนในเกมกับไบรตัน ก่อนจะได้ลงเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายในเกมกับเบอร์ลี่และสลาเวียปราก ตำแหน่งแบ็กซ้ายนี่เองที่ทำให้เขาต้องเข้าตารามิเรสเป็นครั้งแรกที่อินดิเพนเดนเต้เดวัลเล่ ผมรู้ว่าตอนนี้เขาไม่ชอบตำแหน่งนี้เท่าไหร่แล้ว แต่ในวัยนั้นเขายังไม่ใช่เซนเตอร์แบ็ก รามิเรสรำลึก เขาเป็นแบ็กซ้ายที่สามารถเล่นได้ทั้งสองตำแหน่ง การเปลี่ยนแปลงจุดเน้นเกิดขึ้น เมื่อเขาถูกเลื่อนชั้นขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ เราชอบให้เขาเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กมากกว่า เพราะการสร้างเกมจากแดนหลัง สภาพเทคนิค และความเข้าใจในแท็กติกของเขา รามิเรสเสริมว่ามันง่ายกว่าสำหรับเราเมื่อเขาเล่นตรงนั้น ดังนั้นเขาจึงเริ่มเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กและเขาก็รักตำแหน่งนี้มาก รูปแบบการเล่นของเราดุดันมาก ไม่ใช่แค่เกมรับเท่านั้น แต่รวมถึงวิธีการป้องกันของเราด้วย เราจะมักอยู่ในแดนของคู่แข่งเป็นส่วนใหญ่ และเปียโรก็ชอบที่จะต้องเผชิญกับสถานการณ์1ต่อ1เพื่อแสดงความเร็วและความแข็งแกร่งของเขาในการรับมือกับกองหน้าทุกคน ผมคิดว่านั่นยังคงเป็นเหตุผลหลักว่าทำไมเขาถึงรักตำแหน่งนี้มากกว่าแบ็กซ้าย คุณสมบัติเหล่านั้นเป็นส่วนหนึ่งที่ดึงดูดอาร์เซนอลอย่างไม่ต้องสงสัย เหล่าเซนเตอร์แบ็กของอาร์เตต้าถูกคาดหวังว่าจะยืนลายกองหลังสูงและป้องกันแบบตัวต่อตัว พวกเขายังต้องการความเป็นนักกีฬา และความเข้าใจในแท็กติกเพื่อครอบคลุมพื้นที่ว่าง และรับมือกับบอลที่จ่ายทะลุแนวรับ อิงกาปิเอมีคุณสมบัติครบทุกข้อ อย่างไรก็ตาม ตอนนี้เขาอาจจะมีโอกาสที่จะเบียดแย่งตำแหน่งแบ็กซ้ายอย่างริคาโด คาลาฟิโอรีได้มากกว่าเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายอย่างกาเบรียล มากาเลส โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคิดถึงความสามารถในการนำเสนอมิติใหม่ให้กับอาร์เซนอลในตำแหน่งแบ็กซ้าย แม้ว่าอิงกาปิเอจะมีความนิ่ง และความสามารถในการจ่ายบอลที่หุบเข้าในในสไตล์เดียวกับคาลาฟิโอรีและไมล์ ลูอิสเกลี่ แต่ความเร็วและความอึดของเขาก็ช่วยให้เขาวิ่งขึ้นลงตามริมเส้น ยืนชิดขอบสนาม และให้ความกว้างในเกมรุกด้วยการวิ่งสอด overlapping runs ได้ เขาเล่นเป็นแบ็กซ้ายเป็นส่วนใหญ่ให้กับทีมชาติเอกวาดอร์ แม้กระทั่งถูกใช้เป็นวิงแบ็กในบางครั้งที่ไบเยอร์เลเวอร์คูเซน เขามีสภาพร่างกายสำหรับตำแหน่งนั้น แต่ก็มีคุณภาพและความเข้าใจด้วย เขารู้ว่าพื้นที่อยู่ตรงไหน ไม่ว่าด้านในหรือด้านนอก และรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะวิ่งสอด ที่สำคัญ อิงกาปิเอยังมีความยืดหยุ่นทางแท็กติก ในการปรับตัวตามสิ่งที่คู่แข่งแต่ละทีมต้องการ เขาได้รับมอบหมายบทบาทที่ค่อนข้างระมัดระวังในตำแหน่งแบ็กซ้ายในเกมกับสลาเวียปราก อาร์เตต้ากล่าวว่าเขาต้องการให้อิงกาปิเอยืนต่ำในฝั่งนั้น เนื่องจากรูปแบบการเล่นของทีมจากเช็ก แต่การวิ่งสอดของเขาก็อาจจะเปิดเป็นไปได้ใหม่ให้กับ arsenal ใน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อได้เล่นร่วมกับผู้เล่นถนัดเท้าขวาอย่างเอเบเรชิเอเซ่ที่ชอบเลี้ยงตัดเข้าในจากตำแหน่งปีกซ้าย ทำไมหลายคนจึงเชื่อมั่นแบบนั้น ไม่ว่าจะเป็นในตำแหน่งแบ็กซ้ายหรือเซนเตอร์แบ็ก คาดได้ว่าอิงกาปิเอจะเผชิญกับความท้าทายในการแย่งตำแหน่งตัวจริงในทีมของอาร์เตต้าด้วยความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ นักเตะวัย 23 ปีผู้นี้มีความมุ่งมั่นและทะเยอทะยานอย่างแรงกล้า ความเชื่อมั่นในตนเองอย่างไม่หวั่นไหวของเขาคือจุดแข็งอย่างไม่ต้องสงสัย แต่มันก็ทำให้เขาเป็นความท้าทายสำหรับโค้ชในการควบคุมเขาในฐานะผู้เล่นอายุน้อยที่กำลังแจ้งเกิด สมัยยังเล่นที่อินดิเพนเดนเต้เดลวาเล่ เขายังเป็นเด็ก เขาถูกเลื่อนชั้นขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เร็วมาก เร็วกว่าไกเซโดหรือปาโชซะอีก เมื่อคุณเป็นเด็ก คุณยังไม่มีเครื่องมือในการจัดการตัวเอง จิตใจ และความคิดของคุณ มันเป็นเรื่องยาก ที่อินดิเพนเดนเต้เดลวัลเล่ทีมชุดใหญ่จะอยู่ใกล้ชิดกับอะคาเดมี่มาก ตอนนั้นเปียโรเพิ่งอายุ 17 แต่ผมจำได้ว่าเขาเดินไปตามทางเดิน ราวกับว่าเขาเป็นผู้เล่นทีมชุดใหญ่ เขาคิดว่าเขาเป็นเซอร์คิโอ รามอส หรือฟรานซ์ เบคเคนบาวเออร์ไปแล้ว รามิเรสกล่าว สโมสรพยายามผลักดันเขาให้เวลาเขาลงเล่นในทีมชุดใหญ่ แต่เราก็เข้มงวดและแข็งกร้าวกับเขามากเรื่องความถ่อมตัว ซึ่งสโมสรก็ตอบสนองต่อสิ่งนั้น แต่อิงกาปีเอต้องการเร่งรัดทุกอย่างตลอดเวลา เขารู้สึกว่าหลังจากลงเล่นเพียงไม่กี่เกม เขาก็พร้อมที่จะไปต่างประเทศ และย้ายไปสโมสรอื่นแล้ว การย้ายทีมครั้งต่อมาของอินกาปีเอจากเอกวาดอร์ไปทาเลส ในโคลอมเบียเพียงไม่กี่เดือน หลังจากที่เขาประเดิมอาชีพให้กับอินดิเพนเดนเต้เดลวัลเล่ อิงกาปีเอใช้เวลาเพียงปีเดียวที่ทาเลส เพื่อย้ายไปยุโรปกับไบเยอร์เลเวอร์คูเซน ตอนนี้ในวัย 23 ปี กับการติดทีมชาติเอกวาดอร์ไปแล้ว 48 นัด เขาได้มาอยู่กับสโมสรที่ 4 ในประเทศที่ 4 มีหลักฐานเพิ่มเติมเกี่ยวกับความทะเยอทะยานของเขาในข้อเท็จจริงว่า หลังจากที่เขากลายเป็นตัวจริงที่การันตีตำแหน่งได้ที่ไบเยอร์เลเวอร์คูเซน เขาก็เต็มใจที่จะยอมรับการแข่งขันที่ยากขึ้นมากๆ เพื่อแย่งตำแหน่งที่ arsenal โดยเดิมพันกับตัวเองว่าจะคว้าตำแหน่งมาให้ได้ และพิสูจน์คุณภาพของเขาอีกครั้ง ผมเชื่อว่าเขาอยากมาพรีเมียร์ลีกใจจะขาด เขายังเป็นเพื่อนกับไกเซโดและปาโช และพวกเขาก็ยังทักทายกันอยู่เสมอ ดังนั้นเมื่อเขาเห็นเพื่อนๆเล่นให้กับสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในโลก เขาก็แบบ ฉันก็อยากไปที่นั่นบ้าง รามิเรสทิ้งท้าย และแล้วเขาก็มาที่นี่ จากการทำให้โค้ชทึ่งในสมรรถภาพร่างกาย ตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่นในเอกวาดอร์ สู่การยอมรับความท้าทายในการสร้างชื่อในพรีเมียร์ลีกกับ arsenal เปียโร อิงกาปิเอ ได้มาถึงแล้ว และอาจใช้เวลาอีกไม่นานก่อนที่เขาจะยกระดับขึ้นไปอีก